ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำผลไม้ค่ะ อันนี้ค่ะแอปเปิลนะคะ
ไม่ใช่แอปเปิลฝรั่ง
ฝรั่งนะคะ นี่ค่ะคือฝรั่ง อร่อยมากเลยค่ะฝรั่ง ฝรั่งนะคะแล้วก็มะเขือเทศนะคะ
ไม่จับเองหนูเททำท่าเท เทลงมาสิ
โอเคค่ะ อันนี้คือ นี่ค่ะ
แม่นึกก่อน
มะเขือเทศ
หนึ่งสองสามสี่
สีแล้วเลย
ห้า
น้ำอ่ะ สิ่งที่ห้ามก็คือ
ผักค่ะลูก
ผักค่ะ ผักนะคะ พี่ไม่กล้าจับผักอ่ะ กลัวเหม็นเขียวมือ มาคอมเมนต์ด้วยนะว่า มันจะเหม็นเขียวหรือเปล่า มา นี่ เสร็จแล้วจะใส่น้ำอะไรคะ มะนาวถูกไหม
มะนาวค่ะอ่ะถือ
มา ค่ะน้ำมะนาวสีเหลืองนะคะผม นี่ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย วันนี้ปีปีปี วันนี้ปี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 แซ่บหลายนี่ค่ะแซ่บหลาย
หยุดพูด
นี่ค่ะคือที่เราทำเสร็จแล้วนะคะใช่ไหมคะ
หยุดพูดไปแล้ว
โอเคค่ะ อ่ะมาเดี๋ยวพี่ถือโน่นนะ อ่ะค่ะคุณแม่ อ้าว จะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ
สองช้อนลูก
สองช้อนโต๊ะ นะคะ เสร็จแล้วก็ตี
ปิด
สับปะรดสับปะรด สนุกมากเลยค่ะเวลาทำนะต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วย ไม่ใช่ไม่ดูนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะทำกันเองแบบอยากทำแล้วทำกันเองอ่ะไม่ได้นะแต่ถ้าใครโตแล้วก็สามารถทำได้นะคะผม ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวแม่พี่บีบของก็คืออะไรคะ คืออะไรที่แม่พี่บีบ
เป็นหาง
ฮะ
หางเสาวรส
หางสับปะรดค่ะว้าวนี่หนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะก็ไม่รู้นะ เดาเอาหนึ่งช้อนโต๊ะมั้ง นี่ครับ คือแบบก็ ทำกันเองได้นะแต่สำหรับถ้าใครเด็กอยู่ก็ ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลเขาจะไม่จะให้พูดเลยๆแล้วทำไมอ่ะ โอเคนะคะ คือเมื่อกี้ลมร้อนค่ะ